คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID ที่หน้าเพจเลยนะครับ นี่เลยเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังจากการขายแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ปัง มา วันนี้จะขึ้น rank Gold ให้ได้เลยอีกแค่2ดาว เฮ้ย2หรือ3 3ดิ อ่ะเดี๋ยววันนี้ พี่จะลง EP เดียวให้มันได้3ดาวไปเลยให้ขึ้น rank Gold เดี๋ยวเราจะ ไปที่เดียว3 EP เลยคลิปนี้คลิปเดียว ลงไปเลยหมด3 EP 12เฮ้ย12ลงไปแล้วใช่ไหม13 14 15 3แมตช์เนี่ยพี่จะเอาชนะให้หมด เดี๋ยวค่อยดูนะ ชนะหมดเลยทั้ง3เกมนี้ มากลางแตกแล้วกลางแตกแล้ว <coughs> เลนอื่น นี้ก็ไม่สนใจนะ พี่จะรีบจบป้อมให้ได้เลย จะรีบจบเกมให้ไวที่สุด ตายนั่นแหละตายนั่นแหละทำเป็นเล่นอ่ะตายนั่นแหละ เอาตาย ทีเดียว ไม่เป็นไรมันไม่รอดอยู่แล้ว นี่ ศพที่เท่าไหร่แล้วเนาะ ต้องขึ้นโกให้ได้ วันนี้พี่ต้องขึ้นโกให้ได้ มันจะโดดไหมเนี่ยมันโดดไหมเนี่ย มันโดดไหมเนี่ยไม่โดดก็ตายนะ อะไร โดดอะไรของคุณมันโดดอะไรเนี่ย อ๋อโง่เกิน เอามีหน้าคิวมีหน้า ข้างบนอย่าไม่แตกเลยโอ้โหกลางแตกก่อนได้ไงเนี่ยโอ้ เอาเนี่ย เอาโดน เรียบร้อยแตก โทษที ปืนพี่มันแรง ไอ้เจอมึงอีกแล้วนะเซฟิตเจออีกแล้วนะไม่ตีแบบฟ้าแล้วหรอ ไม่ตีแบบฟ้าแล้วเหรอ เอาแตกเอาแตก สวยพี่สวย ป้อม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  มา กี่นาทีละ4 นาทีเคยจบเกมใน5 นาทีนะเกมนี้ แบบไม่ต้องถึง5ดีกว่า โอ้ย ไม่ถึงอะไรจะถึงอยู่แล้ว4 นาทีกว่าแล้ว โดดไหมโดดดิอ้าวไม่โดดก็ตายสิครับ ป้อมป้อมป้อม ป้อมมันก็เป็นของฉันป้อม ทีเดียว ทีเดียวโอ้โหพี่เกือบตายอ่ะ ดีอะที่พี่มีพลังชีวิตเป็นล้านอ่ะไม่งั้นพี่ตายแล้วเนี่ยโอ้โหพอมันแตกปุ๊บมันเริ่มมารวมกันละ เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรวะ เทลตายนะเทลตายนะถ้าเทลไม่กลับมาตายนะ เอ้ากูยิงโดนใครวะ อ้าย กูแตกครับ กูแตก ต่อให้คุณเก่งขนาดไหน แต่ถ้าเข้ามาเป็นฝูงแล้วคนตัวคนเดียวยังไงก็ตาย มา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  มิดวอมิดวอมิดวอรวมกลางเลยรวมกลางเลยจบเลยเลยจบไปเลย ดึงมามีหน้าดึงมา สวยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เก็บหมด สวย triple kill สวยจ้ะ ข้างบนจอบป้อมปีล่า ทีเดียวเอง อะไรอะไร ตายสิครับ เอส จบ จบที่ครับรออะไร คลิป เข้าดิเข้าดิเข้าดิเดินเข้าไปดิ ใครบวกก็บวกไปพี่ตีป้อมอย่างเดียวพอ จบ EP ที่13ชนะ เดี๋ยวไปต่อ คลิปนี้คลิปเดียว ลงทีเดียวเลย3 EP 13 14 15เพราะพี่จะขึ้นแรงโกให้ได้เดี๋ยวดูนะ EP ต่อไปนะเกมต่อไปนะตึงแน่นอนเจอคนแน่ๆ แล้วเอลสุของพี่เกมแรกก็ win rate 100% นะครับเพราะพี่เพิ่งได้มาจากกิจกรรม ทำแล้วก็ได้ฮีโร่ฟรีมาตัว